มาออกแล้ว ขณะนี้ รัศมีเงินเป็นตัวนำ เพชรสุวรรณเป็นตัวที่สอง ฟ้าเงินที่สาม ต่อไปเป็น ของขวัญและปาเลมบัง และความสุข ที่โค้งไป เก้า รัศมีเงินเป็นตัวนำ ขณะนี้เพชรสุวรรณเป็นตัวนำแล้วรัศมีเงินที่สอง ฟ้าเงินที่สามความสุขเริ่มแดงเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด เพชรสุวรรณเป็นตัวนำความสุขที่สอง ฟ้าเงินที่สามปาเลมบังที่สี่ ถ่ายไปเป็น เบสวัน ที่ป้ายออกทางตรง เพชรสุวรรณเป็นตัวนำอยู่ ความสุขเป็นตัวที่สอง เบสวันที่สาม เดิมพันที่สี่ถัดไปเป็น ชนะฟ้าเงิน